จากความเครียดสู่ความสงบ ด้วยการนั่งสมาธิ สวัสดีค่ะทุกคน อดิตาธารา วันนี้ต้าจะมาเล่าถึง การทำสมาธิเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตจากหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ใช้สมาธิในการดำเนินชีวิต ตอนที่หญิงสาวผู้นี้เกิดความเครียด แล้วก็เกิดความทุกข์ภายในจิตอยู่บ่อยๆ เป็นความเครียดสะสมนอนไม่หลับ และรู้สึกว่าตัวเองหมดไฟ และความคาดหวังต่างๆที่อยากต้องการปรารถนา มันไม่สมความปรารถนา หญิงสาวผู้นั้นเธอเกิดความเครียดวิตกกังวลเป็นอย่างหนัก วันหนึ่ง เธอได้ตระหนักรู้ว่าการที่เธอได้อยู่กับความสงบ แล้วก็การทำสมาธินั่งสมาธิ มันช่วยทำให้เธอจัดการกับความเครียด และความวิตกกังวลได้ เธอจึงได้ตัดสินใจนั่งสมาธิทุกวัน เช้า ค่ำ หรือช่วงเวลาที่เธอว่าง ทุกๆเวลาที่เธอต้องการจะนั่งมันทำมันวันละ เริ่มต้นวันละสิบนาที ครึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมง ในช่วงวันเวลาเช้าตรู่ก่อนไปทำงาน หรือในช่วงค่ำก่อนนอน ในช่วงแรกๆ เธอรู้สึกว่าจิตใจของเธอนั้นว้าวุ่น และก็ยังคงฟุ้งซ่าน เธอไม่สามารถจดจ่อกับลมหายใจได้เลย แต่เธอก็ไม่เคยที่จะยอมแพ้ เธอยังคงฝึกฝนต่อเนื่องในทุกวัน ทุกวัน และทุกวัน เธออยู่กับความเงียบ ความสงบ ภายในของเธอ ถึงภายนอกจะวุ่นวาย มีเสียงมารบกวน แต่ข้างในเธอ กาลเวลาผ่านไป ภายในจิตของเธอ เงียบสงบ
โอมชยันตี
เธอเริ่มสังเกตเห็นว่า ตัวเธอมีการเปลี่ยนแปลงมากมาย
โอม
เธอสามารถควบคุมความคิดของตัวเธอเองได้อย่างดีขึ้น
โอมชยันตีมหากาลี โอ
เธอมีสมาธิมากขึ้น เธอยิ่งรู้สึกเข้าถึงความสงบสุขมากขึ้น นอกจากนี้เธอยังนอนหลับได้สนิทมากขึ้น และเธอรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเป๋าเมื่อตื่นขึ้นมา การทำสมาธิของเธอไม่ใช่เฉพาะทำให้เธอ ได้รู้สึกสดชื่นแล้วก็กระปรี้กระเปร่าขึ้น เธอรู้สึก ว่าสุขภาพจิตของเธอดีขึ้น และส่งผลต่อการทำงานของเธอได้เป็นอย่างดี เธอจึงตัดสินใจอย่างเด็ดขาด และตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าสมาธิ จะทำให้เธอ ก้าวสู่ความสุข สำเร็จอย่างแท้จริงได้ เพราะเธอมีความสุขสงบจริงแท้จากภายใน ชีวิตเธอ ซับซ้อน ขาดประสิทธิภาพ อย่างมาก ในช่วงกาลก่อน แต่ช่วงวันเวลาผ่านไปชีวิตของเธอ มีเหตุผลมาก เธอสามารถที่จะควบคุม อะไรมากได้มากขึ้น เยือกเย็นขึ้น มีเหตุผลมากขึ้น สามารถแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างดีเยี่ยม และเธอสามารถทำงานกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่นมากขึ้น
ให้ลูกดูแลบอกเลยว่าเอาค่ะ ถ้าถามกลับไปคุณรู้สึกยังไง
เธอกล่าวว่าการทำสมาธิ
ถ้าให้ลูกต้องมาเลี้ยงเรา
เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตของเธอ
อดีตอะ
มันช่วยให้เธอนั้นเปลี่ยนจากคนที่เต็มไปด้วยความเครียด ความวิตกกังวล เป็นคนที่วิตกกังวล กับทุกสิ่ง มีความห่วงใยห่วงหาอาทร กับคนรอบข้างรอบตัวเธอมากมาย แต่ณตอนนี้ตั้งแต่เธอก้าวสู่การนั่งสมาธิ เธอกลายเป็นคนที่สงบมีสติและก็ เธอมีความสุขมากขึ้นนั่นเอง ปัจจุบันเธอยังคงนั่งสมาธิเป็นประจำทุกวัน เพราะเธอเชื่อและก็ศรัทธา ในการนั่งทำสมาธิ นี้มากๆ โดยเฉพาะเวลาเธอ ได้ อยู่กับพลังงานศักดิ์สิทธิ์ ที่เธอเชื่อมั่นและก็ศรัทธา หัวใจของเธอเบ่งบานเมื่อเธอได้นั่งสมาธิ หน้าตาของเธอ สดชื่นสดใส เธอมีความรู้สึกว่า เธอมีความสุข มากขึ้น หน้าตาเธอสดชื่น และก็อ่อนเยาว์ ขึ้นด้วย ที่สำคัญ สุขภาพจิตของเธอดีขึ้น และเธอ มีปัญญา ที่จะพัฒนาตนเอง ให้ดีขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆ นี่คือเรื่องเล่าของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่เธอนั่งสมาธิ แล้วก็ ทำให้เธอ เปลี่ยนแปลงชีวิต ได้อย่าง ไม่คาดคิดมาก่อน มันคือปาฏิหาริย์การเปลี่ยนชีวิตจากการนั่งสมาธินะคะ RitaTara วันนี้ได้นั่งสมาธินะคะทุกคน เช้าตรู่นะคะ เช้าตรู่ของวันที่สิบเอ็ดนะคะ ในเช้าวันนี้ ขอให้ทุกคนได้รับพลังบุญบารมีนะคะ ในกาลครั้งนี้ร่วมกัน บุญรักษาเทพเทวาคุ้มครอง แล้วก็ลมหายใจทุกขณะ ของทุกคนนะคะ จง มีสติแล้วก็ฝึกจิตให้สงบแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกับพลังศักดิ์สิทธิ์พลังจักรวาล พลังพระเจ้า มีชีวิตที่ดีคิดถึงแต่สิ่งดีๆเราก็จะเจอแต่เรื่องราวดีๆ เพิ่มความสุขลดความเครียด ขอให้มีความสุขค่ะทุกคน อาริตาทารา โอ โอมนมัสสี